ครับ พบกันอีกแล้วครับผมกับสายลาเชิญชมครับผม มื้อนี้พากันอยู่บ้านบ่ได้ออกห้อนออกรุ่นหลายครับผม ก็เลยมาขึ้นโคกขึ้นดงมาหา
เออใครอยู่
แง่ไข่มดแดงครับผมพุ่นละ
ใครอยู่ลุงใครอยู่
สมชายคนหมานกำลังแง่อยู่ครับผม เอามาลุ้นน้ำกันพี่น้องมื้อนี้ว่าจะได้ก้อยไข่มดแดงกินแรงบ่เนาะ
บ่ผิดหวังห้างนี้
พุ่นละครับ โอ้ย คือเครื่องตะเวนเถอะเนาะมานี่เนาะ
ใคร
เออมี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 
บ่ผิดหวัง บ่เฮียจะใครเด้อลุง
เออมันตรงใหญ่เนาะ
แน่นอนบ่
แน่นอนแน่นอนเปรียวกับลูกอ่อนมือนั่นโอ้ บ่คักลูกอ่อนเฮ็ดเหียตกขูลงใส่ถนนค้อนกีดแตกนี่ตะไคร่ว่ามันซ้ำยิงก้อยคันผู้ปากเป็นนั่น
นี่ตัวนี้เห็นบ่
เอายอกยอกแง่แง่นี่นี่อันทางเทือกเขาจังได๋
มันเพิ่งจะเสียบหมดเลยตัว
เสียบขอเฮ้ยบัดติ
นี่
โอ้ ขันผู้สั่นไปท่านนึงแห้งบ่ท้องไม้ขันสาวเด้เนาะ
เออ
เบิ่งไม้ขันสาวเจ้านี่ กับหนักซะเหลือเกิน ผลแล้วครับหากินของสูงน้ำบ้านน้ำเมืองเพิ่นก่อน เห็นแต่คลิป เจ้าอื่นเพิ่นหาแง่ไข่มดแดงโอ้เพิ่นก็ได้หลายเพิ่นหมานอีหลี
มันเพิ่งมาหลาย
ของพวกผมก็นี่ละคลิปแรกครับผมคลิปไข่มดแดงเนี่ย <laughs> รุ่นส้มน้ำเมเด้อพี่น้องเด้อสนับสนุนน้ำแน่ครับผม
ไปล่ากินขาล้างนี่เลย แม่นบ่นี่
นี่
ไป
นี่อย่าไม่อีก นั่นดิ นั่น
ไม่เห็นบ่
สี่หั่งตอนนั้นสี่ นี่นั่นสี่หั่งพูด แต่ว่าเจะจะลงไปตำแหน่งแบบไหน
ไม่ได้ลง
ไม่ได้ลง นี่นี่บ่เห็น
นี่มีบ่นี่ มันมีบ่ต้น
บัวไปมาแล้ว ครับพี่น้อง ขึ้นมากลางโคกกลางดงพี่ละพี่น้องเอ้ยทางก็เป็นลูกร่างขึ้นมากลางป่ากลางเขาพี่ละ ก็เป็นโน่นเป็น จักน้อยอยู่ มานี่สิลงมาเอาน้ำ ไปใส่ไข่มดแดงก่อนบาดนี่ ก็พอดีขึ้นมาถึงโคกพี่น้องนี่หนองสาหน่วยบักใจหนึ่ง ยังมีน้ำอยู่ไข่อยู่ พี่ละโคกที่ทำได้หมายผมมากก็ขึ้นไปละจะขึ้นไปทั้งเขื่อนลำเปล่าพี่ละครับผม แถวจะเข้าเป็นบ้านนาเสือกบ้านนาแก่บ้านไปทั้งนี้แหละครับไปส้นนี่แหละ พานาแก่กับเขานาเสือกกับพุ่นเลยครับเขา บ้านท่าเรือ เขื่อนลำเปล่าครับผม นี่ละหนองสาน้ำหนองใหญ่จุ แล้วก็มีน้ำตกน้ำลงอยู่ครับผม เอาพี่น้อง มารุดมาส้มกันครับจะมาหรือไม่มาเนาะมือแรงจะเลี้ยวแรงบ่เนาะไข่มดแดงเนาะนี่สิได้ซื้อเพิ่นกินซะ เงี้ยทายอยู่โอ้
ตองมันไม่ทั้งใจเออเขาจริงก็เห็นบ่เบิ่งก้นมดแดงเลย
นี่แหละครับ
บ่ทันที่ครับบ่ทันสองห้างครับสองห้างบ่ครับ
มดแดง ก็สิได้หลายเติบอยู่ดอกเนาะ เอาลงมาเบิ่งกันนะ
มันปุ่นมาปิ้งเอาบ่
ว้ายกวดเรียบ
เดี๋ยวบ่บ่มีหัว
โอ้ ได้หลาย
นั่นครับเบิ่งเอาเลยครับ
ได้หลายเติบอยู่ครับพี่น้อง แต่นี่ไปหามือแรงกับสิบด ใครอยู่บ่ครับผม
ทดสอบไปซื้อ
เอาไปเรื่อยๆครับผม ครับพี่น้อง พากันมาแง่ไข่มดแดงก็เลยมาพ่อห้างมีมของหวานครับผม สิพากันเอาของหวานก่อน ถึงใช่ว่าอยากของหวานบ่ว่าท่าน ไม่เห็นมีมห้างนึงใหญ่เติบอยู่ครับพี่น้อง พูดครับเห็นบ่น้อเนาะเห็นอยู่ดอก โอ้พูดห้างบักไง ครับพี่น้องมาหลุดมาชมกันสิได้บ่สิมีน้ำหัวบ่ ลองเบิ่งครับ แล้วมาแล้วครับพี่น้องโอ้ยน้ำหัวหยดมัด โอ้ยหัวบักเกเลยพี่น้อง โอ้สุดยอดเลย
เห็นไหมครับ อ้าวถือเอาไป สองมือมือเลียดเนี่ยแง่งเลย เดี๋ยวเนี่ยหัวนี่มันยัง
ถุงยางมีบ่เนาะบาดนี้เนาะ ได้ไปเฮ็ดยาสมุนไพรแล้วพี่น้อง
งามบ่
เออ
อีกพอวันวางครับ
เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับน้ำหัว โอ้มันมาแล้วครับมาแง่ไข่มดแดงมือนี่ครับผม มาพ่อ ห้างมิมโอ้น่าใช่หาถุงยางมาเอา เดี๋ยวเร็วหยอดหยดหยิบมาล่ะ
ไม่เอาถุงบ่
แมน
เอ้ยใส่ถุงมะขามก็คือเก่า
ถุงบักถุงยังไง
ถุงสวย
เออนั่นละเอาออก เอาออก
ถุงสวยกับถุงน้ำพริก
ใช่เอ้ย เออเอาออก อืมนั่นละเอาหัวเอาบาดนี่
เพราะมันไหนดิ
ต้องล้างก่อนป่ะ
บ่บ่เดี๋ยวน้องเสียไปเบิ่ง ตัดแหนงก่อน
เออโหหยดไว้บ่บ่ให้มันน้ำหยดทิ่มนะ เบื้องหน้าคนแง่ก่อน คนหมานครับผม นี่แหละครับสรุปผลงานครับผม เมื่อนี้ กะพ่อแล้วแรงแล้วง่ายอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ครับ กะก้อยกินมังเว้น แต่ว่าตอน ก้อยกินกินข้าวปลากลางเว้นกะเลยบ่ได้ทายถ้ำไปเบิ่งครับผม ก็เลยมาสรุปผลงานตอนค่ายแรงนี่แหละจะกลับบ้านแล้วจักหน่อยนี่แหละครับผม กับมันหมานอยู่หากินของสูงมือนี่ก็หมานอยู่ดอก พุ่นละคันน้ำบกจักหน่อยก็สิลงหากินทั้งเรือทั้งน้ำหมดแล้วครับผมพี่น้องเอ้ย
นี่พกไว้มันเบิด แห้ง
ไหน โอ้ได้เครือมันพร้อมตัวนี้ พี่น้องเคยกินบ่เนาะ เอฟ ซี เคยกินบ่ครับผมเครือมัน เครือมันไปเก็บมาจากโคก แกงใส่หยังเขาแกงใส่หน่อไม้บ่
ที่ เกียร์นั่งนอนครับ
อืมมานำคนหมานหมานมัดส่วนสุแนวพี่น้องเอ้ย
ยอด ยอด นี่นี่ยกเขาเราเมืองล่ำมันไงเออ
โอ
เกียร์นั่งนอนครับ
้ นางนอน
แกงเสียบครับ
บ่มันทำนางนอนนะครับเด้ออันนี้เครือนางนอน
อืม แล้วมันบ่
เอาแจงแจงแจงทั้งมันก็ได้เนี่ยเนาะ
ใช่ เอองามบ่
ว้ายสวยมากกากเลยอ้วนรั่วขนาดนะครับผม
งามบ่ไง
พี่น้องบางคนก็อยู่แถวเขตขาโคกขาดุงก็อยู่น้ำขางผู้ขางผาก็อาจจะเคยเห็นเคยได้กินอยู่ครับผม เอา จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องเด้อกดติดตามน้ำเนี่ยครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะติ๊งดิ้งติ๊งดิ้งค่อยได้สัญญาณเตือนแจ้งเตือนครับผม เอาพี่น้องขอจบคลิปไปแค่ทำนี้นะพี่น้องเด้อ จังใดก็ฝากน้ำเนี่ยครับผม ส่องสายล่าเชิญชมครับผม นี่ละกับยายสมชายคนหมานหากินคู่กันนี่ละบางมือก็ ออกมาคนเดียวบางมือก็มาน้ำกันสองคนละครับผม
มันผู้เดียวกินของปลา
เอาสวัสดีครับ